สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปแล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันนะครับ สำหรับวันนี้ ทางเรานะครับก็จะมีทิปแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์ มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ เพื่อ ช่วยให้ท่านนะครับได้ นำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานหรือในการเรียนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการกู้คืนรูปภาพนะครับที่ถูกลบ นะครับ ไปจาก Handy Drive หรือ ถูกลบออกไปจาก SD card นะครับโดยใช้โปรแกรม RECUVA นะครับ บางท่านอาจจะเผลอลบไปนะครับลบแล้วก็หาไม่เห็นนะครับมันมีวิธีกู้คืนยังไงนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับมาดูตัวอย่างกันนะครับ ในผมจะลองลบใน Handy Drive แล้วกันนะครับ เนี่ยได G เนี่ยนะครับนะผมมีรูปภาพอยู่2รูปนะครับ ผม ลบออกก็แล้วกันนะครับ เผลอลบนะครับ ชื่อเนี่ยแล้วก็ ไฟล์เนี่ยนะครับ โดนลบไปนะครับ ทีนี้ เมื่อมันโดนลบไปปุ๊บนะครับนะ ท่านก็สามารถที่จะกู้คืนได้นะครับโดยใช้โปรแกรม RECUVA นะครับ โปรแกรม RECUVA เป็นโปรแกรมฟรีนะครับสามารถที่จะ หา ได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ ดาวน์โหลดมาติดตั้งบนเครื่องได้นะครับ ถ้าติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ มีไอคอนตัวนี้ขึ้นมานะครับ ท่านั้นวิธีการหานะครับ หาไฟล์กู้ไฟล์ที่ถูกลบนะครับไฟล์ภาพนะครับก็ ดับเบิลคลิกนะครับ RECUVA นะครับ การทำงานของ RECUVA ก็จะเป็นการทำงานแบบ wizard ก็คือ ทำให้เราอ่านไปแล้วก็ คลิกไปเรื่อยๆนะครับเลือกให้เราเลือกไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตอบรับนะครับหน้าต้อนรับนะครับแล้วก็ กด next ไปนะครับ เขาจะถามว่าเป็นไฟล์ type ประเภทไหนนะครับนะ รูปภาพที่ ไฟล์ที่คุณต้องการจะ กู้คืนเป็นไฟล์ประเภทไหนนะครับ ก็จะมีหลายแบบให้เลือกนะครับเป็นอีเมลเป็นไฟล์บีบอัดเป็นวิดีโอนะครับ เป็นไฟล์ document เป็นไฟล์รูป เพลง แต่ที่ผมจะหานี่ก็คือจะหารูปภาพนะครับ Picture นะครับ ก็เลือก Picture นะครับแล้วก็เลือก Next นะครับ File location ก็คือ ตรงที่ตำแหน่งที่คุณจะกู้คืนอยู่ตรงไหนนะครับ I am not sure ก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้อยู่ใน on my media หรือ card พวก SD card ก็ติ๊กตัวนี้นะครับ ถ้าไปหาใน my document ก็ตัวนี้นะครับ หาใน recycle bin ก็ตัวนี้นะครับนะ แต่เรารู้ว่าเราถูกลบออกไปเมื่อกี้จาก Handy Drive นะครับ เราก็เลือกเป็น in specific location นะครับ ก็คือใน ที่ที่เรา เฉพาะเจาะจงนะครับ เราก็ browse หาครับ กดไปนะครับ ของผมที่ลบไปอยู่ได G นะครับ เนี่ยไดตัวเนี้ยนะครับ ที่ลบไป 2 ภาพเมื่อกี้นี้นะครับ คลิกตัวนี้แหละครับ แล้วก็โอเคนะครับ มันก็จะมาหาอยู่ได G เท่านั้นนะครับ จากนั้นท่านก็คลิก next นะครับ next นะครับ แล้วก็เริ่ม หากจะหาให้ลึกนะครับ ท่านสามารถที่จะกดตัวนี้นะครับ Deep Scan นะครับ ได้เลยนะครับ ผมไม่ติ๊กก็แล้วกันนะครับ ลอง Start นะครับ ก็จะเห็นไฟล์รูปภาพ 2 ภาพนะครับนะที่ผมลบไปเมื่อกี้นี้ แล้วยังมีไฟล์ภาพอื่นๆอีกนะครับนะที่เคยมีอยู่ในได G นะครับนะ เนี่ยนะครับ ได G นะครับ รูปภาพเหล่านี้มันมีอยู่ในได G ของผมนะครับนะหลายรูปนะครับ วิธีเอาคืนก็ท่านก็ติ๊กนะครับผมจะเอาคืน 2 ภาพเนี่ยที่ลบไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับติ๊ก ติ๊กนะครับ หลังจากนั้นท่านก็กด recover นะครับ recover นะครับตัวนี้นะครับ มันจะถามว่า recover ไปไว้ไหนนะครับนะ ผมจะ recover ไปไว้ใน G เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็โอเคต่อนะครับ ตัวนี้เป็นเสร็จแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาดู ได G นะครับที่เรา มีนะครับ ก็จะได้ไฟล์รูปภาพที่เผลอลบออกไปนะครับ2ไฟล์กลับคืนมาเช่นเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคนะครับในการ กู้คืนไฟล์รูปภาพนะครับ หรือ กู้คืนรูปภาพที่มัน เราลบออกไปจากอุปกรณ์ใด ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Handy Drive Thumb drive หรือใน SD card นะครับ ท่านสามารถใช้วิธีนี้นะครับในการ กู้ข้อมูลได้นะครับ ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคดีๆมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ